วันนี้เราจะมาดูวิธีการ ถอดเช็คแพ็ควาล์วของหกหกสี่ศูนย์นะ แพ็ควาล์วที่เขาเรียกว่าอะไรนะสมองกลใช่ไหม
อืม
คนเรียกสมองกล แพ็ควาล์ว อาการมันคือ ผ่านมัน ผ่านมันตกใช่ไหมยกไม่ขึ้น
ตกยกไม่ขึ้นยกช้าอะไรพวกนี้
ยกช้ายกไม่ขึ้น รอบต่ำยกยกไม่ขึ้นเลย อันนี้
ว่าเกียร์ข้างในแล้ว
ก๊ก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 กันเหรอเสียงอะ
ลากเพื่อนละ
อ๋อ ว้าว
เออเราเดิน
อืม อะไร อันนี้เราถอดดู ลูกยางอันนี้ซ่อม สามารถซ่อมซ่อมยังไงได้มั้งนะ
ก็ ถ้าล้างแล้วไม่ไม่มีอะไรมาติดขัดมันก็ ต้องเปลี่ยนใหม่อะต้องเปลี่ยนยกลูกถ้าล้างแล้วมันไม่หาย
อ๋อ คือนี้ถอดเช็คถอดล้างดูนะฮะ ระบบข้างในว่ามีอะไรติดขัดหรือเปล่า
ยกแล้วไม่ขึ้น พอพอเราได้ขึ้นแล้วไม่อยากจะลงอีก
ยก
เร่งเครื่องปุ๊บขึ้นเองเลย
นะ มันค้างเหรอบางทีมันก็ค้างเหรอแสดงว่ามันติดขัดหรือมั้ง
ครับ พอพอเอาสักความทนลงปุ๊บ พอเร่งเครื่องปุ๊บขึ้นเองเลย
เออ
เมื่อกี้ตอนตอนที่ผมทอดอะ พออยากจะให้ลงต้องปลุก control ผ่านหน้าให้จะลงอะ
อ๋อให้มันช่วย
คล้ายๆเหมือนแบ่งน้ำมันแหละ
ปั๊มมาแบ่งน้ำมันปั๊มนะ
ประมาณนั้นอะ
ของผมนี่ถ้าเกิดว่าขยับข้างหน้านี่ข้างหลังไม่ทำงานเลย
อันนี้บางทีขึ้นนะบางทีเราใช้ผ่านหน้าอย่างเงี้ยข้างหลังแบบเราจะดันแล้วผ่านหลังลงพร้อม
<laughs> เออ อ้าว
มันใช่คันอีกอะบางที บางทีรถไม่สมควรไม่น่าจะติดกันติดไอ้พวกผ่านหลังอะ
นะครับ ถอดเช็ค กระบอกข้างใน ข้างในก็จะเป็น แกนใช่ไหมเนี่ยแกนเปิดวาล์วเรียกวาล์วเนี่ย วาล์วเปิดปิดน้ำมัน แพ็ควาล์วหก เอ้ย หกหกสี่ศูนย์ ชมูมันเหมือนกันแม่ก็หกหกหกหนึ่งศูนย์ไหม แพ็ควาล์วตัวเนี้ย เหมือนกัน
แต่ว่าเอาเป็นเล็กใหญ่นะ
อ๋ออาจจะต่างที่ขนาดนะฮะเออเดี๋ยวไปดูคันรถกัน เนี่ยถอดคันนี้เนี่ย ถอดจากนี่มานะฮะ